หน่วยอ่อนๆเลยก็จั่งพี่น้องเห็นได้นี่ เห็นบ่หน่วยอ่อนๆ คันสิบ่เก็บก็เสียดาย <laughs> จำใจก็ต้องได้เก็บ เอาไปแช่ใส่ตู้เย็นไว้ กินแบบหน่วยอ่อนๆนี่ บ่ต้องไปกินหน่วยสุกๆ <laughs> เอ้ย แมงวันทอง กะอย่ามัน กะอย่าก็ตาม พี่น้องได้หลายเติบอยู่นี่ มันบ่แม่นน้อยเด้ เนี่ย เห็นบ่ ดำๆ นี่ เก็บให้เบิดไปเลย เนี่ย เห็นบ่ หน่วยดำๆ นี่ เห็นบ่ มันเริ่มเข้าไปกินแล้ว ถ้าเก็บใส่กวด มันหล่นลง ลุงแผนก็ต้องเก็บใส่กวด เพื่อบ่ให้มันขยายพันธุ์ต่อไป เป็นจุดน้อยๆ แดงๆ มันเริ่มวางไข่ตั้งแต่หน่วยน้อยเห็นบ่ โอ้ มันก็บ่ได้กินแล้วจั่งซี้ จักเฮ็ดจั่งใด ก็ต้องกินก่อนมัน <laughs> เก็บให้เบิดเลย ยังต้นใหญ่ แต่ว่าก็หน่วยบ่งามดอก หน่วยน้อยๆ แต่ว่ามันอายุมันหลายล่ะ ก็ต้องเก็บ นี่อยู่ทางหน้านี่ก็มี แต่ทางหน้ามันต้นบ่ใหญ่ดอก แต่ว่ามันก็เป็นหมาก ต้นบ่ใหญ่ก็ไปเป็นหมากคือกันเด้อพี่น้อง <laughs> เก็บไปให้เบิดเลย เดี๋ยวแมงวันทองเอาไปกินก่อน หมากน้อยๆ แน่ก็เอาเลย ไคกว่าเฮาไปซื้อเขา หน่วยน้อยๆ เนี่ยเก็บเอาเบิด โอ้ย บ่ทันมัน ต้องเก็บอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะ ถุงบักใหญ่อย่างเงี้ยน่ะ แต่ว่ามันเป็นหน่วยเขียว หน่วยเขียวๆ เขียวก็กินได้กันนั่นแหละ ข้างในก็มี เห็นบ่พี่น้อง ซื้อตลาดนี่จักบาทนี่ แพงแต่เด้นี่ ว่ามันเป็นกิโลบ่นี่